ผสมแป้งกับน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรา
ค่ะกับกะทิ หลังจากนั้นพอใส่ภาชนะเสร็จแล้วจะเป็น สลามเลยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะมาดามดะห์เองนะคะก็จะมีต๊อมาดามนาเชตรซองวันนี้มาดามดะห์มาอยู่ที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจะพาไปพบท่านคณบดีค่ะเห็นว่าท่านคณบดีที่นี่มีโครงการดีๆลงกับชุมชนต่างจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการอะไรนะตุกไปสลาลู
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรนันทรัตน์นามบุรีคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ สำหรับคณะวิทยาการจัดการนะคะขณะนี้ในปีนี้เรามีโครงการดีๆสำหรับให้กับเยาวชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คือการพัฒนาทักษะของเยาวชนนะคะโดยเราเน้นอัตลักษณ์ในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนที่มีนะคะสืบเนื่องจากปัญหาในอดีตที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่สงบภายในภาคใต้ของเราก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อการมีงานทำต่อการสร้างรายได้ของชุมชนของผู้ปกครองและก็ไปถึงตัวเด็กๆเยาวชนงั้นทางคณะก็เลยคิดว่าเราน่าจะช่วยเหลือเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ให้มาเป็นผู้นำโดยอาศัยสิ่งที่ดีในชุมชนอาศัยทรัพยากรธรรมชาติที่ดีในชุมชนมาทำการประดิษฐ์มาทำการผลิตมาทำการสร้างให้เป็นผลิตภัณฑ์หรือให้เป็นรูปแบบของการบริการเพื่อนำสิ่งดีๆเหล่านี้ไปต่อยอดให้เกิดผลผลิตในเชิงพาณิชย์แล้วก็นำเข้าไปสู่กระบวนของการขายงั้นหลังจากนั้นเราก็ทำการพัฒนาเด็กๆเหล่านี้ด้วยกระบวนการทางบริหารธุรกิจใส่ธุรกิจเข้าไปให้เด็กครบวงจรนะคะจนเด็กสามารถที่จะนำสิ่งที่ดีที่ว่าเมื่อสักครู่มาทำการผลิตแปรรูปจำหน่ายแล้วก็สร้างเงินได้และที่สำคัญเรามุ่งเน้นให้เด็กเยาวชนได้มีโอกาสนำทักษะไอทีมาใช้ตามยุคสมัยในปัจจุบันนั่นก็คือการอยู่ในโลกของออนไลน์ขายสินค้าในออนไลน์นะคะได้ด้วยเราก็เลยคาดว่าเยาวชนทั้งหมดเนี่ยประมาณ330 คนที่เข้าร่วมโครงการกับเราน่าจะเป็นเยาวชนที่จะเฟ้นหาสิ่งดีๆมาโชว์หรือสิ่งดีๆมาทำการผลิตอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงความเป็นเชิงพาณิชย์ของแนวคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆในพื้นที่ได้และที่สำคัญนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับเด็กๆคาดว่าน่าจะเป็นการช่วยยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่ของชุมชนบ้านเราเกิดรายได้ให้กับเด็กๆและครอบครัวอย่างยั่งยืนได้ค่ะ
วันนี้มาดามตั้งมาอยู่ที่บันนังสตาค่ะ โรงเรียนบันนังสตาวิทยานุสรณ์ซึ่งวันนี้มากับท่านดร.วัชระเข่าสัง อาจารย์การจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจะมาทำความรู้จักกับขนมอาลัว ซึ่ง เหตุกระป๋องอาลัว ความเป็นไปความเป็นมามันยังไงนะคะมาดามตั้งก็ถูกค่ะต้องไปถามท่านดร.ค่ะจะขออนุญาตนะคะท่านดร.ค่ะ
ครับ
ความเป็นมาของขนมอาลัวมันคืออะไรคะอาจารย์
ครับสำหรับที่มาที่ไปของโครงการนี้นะครับ โครงการนี้คณะวิทยาการจัดการนะครับ ก็ได้จัดทำโครงการนะครับ ผู้นำเยาวชนเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผู้นำเยาวชนนะครับ กลุ่มนี้ก็คือชื่อว่ากลุ่มบูสการนะครับ ซึ่งก็อาจารย์วัชระนะครับ ก็ได้เป็นที่ปรึกษาโครงการนี้นะครับ เราก็มาคุยกันนะครับ ทางโจทย์ของคณะวิทยาการจัดการนะครับ ให้บอกว่าให้ผู้นำเยาวชนเนี่ยหาอัตลักษณ์ในท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งบานังสตาเองก็จะมีส้มแขกเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็เลยมาทำขนมอาลัวส้มแขกกันนะครับ เพื่อที่จะนำอัตลักษณ์ พืชเศรษฐกิจส้มแขกออกมาเป็นขนมอาลัวให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ ซึ่งกระบวนการขั้นตอนเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆได้เลยครับ
ต้องไปทำความรู้จักกับขนมอาลัวมันดำก้าก็ไม่รู้จักวันนี้จะพาไปเจอกับน้องๆที่จะทำให้กินสดๆเลยอาเซกลูโกนั่นเองค่ะ แล้วก็มาทำเป็นขนมมาดำก้าก็อีกทีเดี๋ยวก็จะไปดูค่ะ หลังจากนั้นจะมาดูวิธีการทำค่ะส่วนผสมของเด็กๆ ซึ่งอันนี้เด็กๆช่างมาเรียบร้อยแล้วใส่อะไรบ้างลูกพูดเลยค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่แป้งเข้าไปค่ะแป้ง 70 กรัมนั่นเองค่ะใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะหลังจากนั้นก็จะตามด้วยน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลสาก้านะคะ
น้ำตาลค่ะน้ำตาล 125 กรัมค่ะหลังจากนั้นเราก็นำแป้งกับน้ำตาลคนให้เข้ากันเพื่อที่จะทำให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะง่ายต่อการ
ฮาเตอร์
ทำนั่นเองค่ะผสมแป้งกับน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกะทิไปผสมกับผลไม้ที่เราเลือกที่จะทำในวันนี้ก็คืออาเซกลูโกนั่นเองค่ะนำสองอย่างนี้ไปปั่นได้เลยค่ะ
แล้วยังไงต่อลูก
หลังจากที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะเราก็จะทำการกรองลงไปผสมกับแป้งที่เราได้ทำการเตรียมไว้นั่นเองค่ะ
ก็จะเป็นน้ำอาเซกลูโกกับกะทิใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนกาวให้มันเข้ากันนะคะ อันนี้คนให้มันเข้ากันค่ะ หรือกาวให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ กับน้ำตาลที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ
สิ่งที่เราไม่ควรลืมก็คือเกลือนั่นเองค่ะ
ใส่กาแก้ไม่งั้นมันไม่ได้รสชาติใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราทำการผสมส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ กวนด้วยกันค่ะโดยการตั้งกระทะของเรานะคะ จะเริ่มที่ไฟ 800 นั่นเอง
ไฟ800ทีนี้รู้หมดเลยสูตร
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมลงไปในกระทะนั่นเองค่ะ
ส่วนผสมลงไปในกระทะลูกเทเลยจ้า
ตั้งไฟประมาณ5 นาทีนะคะ
หลังจากนั้นก็ฮากูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฮากูค่ะแต่มาดามจ้าก็ไม่ควรมาเกรงมากค่ะให้น้องเขาทำเลยค่ะฮากูต่อเลยค่ะนาทีจ้า อันนี้คนนะคะกาวๆให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเรามาคนๆโดยใช้เวลา5 นาทีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
5 นาทีนะคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อย่าให้มันติดกระทะนะคะกระทะก็ต้องใช้กระทะไร้น้ำมันค่ะ เราจะคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้มันก็จะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็มาใส่ในภาชนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จ้าภาชนะที่เราเตรียมไว้ หลังจากเป็นก้อนแล้วเราก็มาใส่ภาชนะที่เราจะเตรียมปั้นเป็นรูปเป็นร่างกันนะคะ เป็นแบบนี้เต็งเงาะค่ะแต่ปงอัลลัวละหมาเนาะอัลลัวชนะอยู่ไปกาปอกอัตเท่ากอ จ้า แล้วก็ รอบิดค่ะหลังจากนั้นพอใส่ภาชนะเสร็จแล้วจะเป็นรูปเป็นร่างก็ไม่เต็งเงาะสีนี้ค่ะเดี๋ยวจะบิดใส่แบบนี้ ฮาเตอร์อันนี้เป็นขนมอลัวที่ทำกับส้มแขกอาเซกลูโกนั่นเองรสชาติจะเป็นยังไงค่อยว่ากันเอาให้รูปร่างสวยงามก่อนว่าและลูกค่ะ หลังจากที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็จะมาอบใส่ไมโครเวฟกาลิลากีค่ะเพื่อความกรอบกรอบนอกนุ่มในปงนี่ค่ะแต่ปงอลัวเซกลูโก สีชมพูก็อลัวสตรอเบอรี่สีส้มก็อลัวรสส้มไปเลยจ้าอันนี้ก็ใส่ในแป้นพิมพ์นะคะ หลังจากที่เราใส่ในไมโครเวฟนะคะประมาณ 6-8 ชั่วโมง หลังจากที่เราใส่ในไมโครเวฟนะคะประมาณ 6-8 ชั่วโมงหน้าตาออกก็จะมาเป็นแบบนี้มาทุกมาดามด้านนำมาชิมค่ะชิมผิดจะให้เด็กๆชิมค่ะนี่อบ8 ชั่วโมงแล้วเด็กๆหยิบเลยลูกคนละชิ้นมาดามด้านหยิบนะคะอันนี้หยิบเลย หยิบเลยค่ะ ฮาเตอร์ มันใจให้เด็กๆอร่อยไหมฝีมือพวกเธอทำอร่อยมาก โอเคนะคะ ท้ายนี้มาดามดาก็จะมาถามผอ.นะคะ ของโรงเรียนบรรนังสตาวิทยานุสรณ์ว่าผอ.คะมีความคิดเห็นยังไงกับนักเรียนกลุ่มนี้คะ
จากที่เราได้รับการประสานในเรื่องของโครงการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนในพื้นที่ชจต ในเรื่องการแสดงออกถึงศักยภาพเด็กๆในพื้นที่ว่ามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน โดยอาศัยข้อมูลในพื้นฐานในหมู่บ้านในชุมชนเราที่ได้การทำขนมอาลัวอย่างเงี้ยนะครับจากอาเซกลูโกอะไรเนี่ยภาษาพื้นบ้าน ก็ โดยส่วนตัวแล้ว ต้องขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาคณะวิทยาการจัดการที่ได้สื่อสารมาให้ประสานให้โรงเรียนได้สมัครเข้าโครงการนี้ จากการที่ได้เห็นได้ประเมินการทำขนมของเด็กๆ แล้วก็คณะอาจารย์ที่มาเยี่ยมเยียนก็จะเห็นว่านักเรียนได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดี ก็เป็นที่น่ายินดีว่า ถ้ามีโครงการอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง ก็จะมีการพัฒนาศักยภาพเด็กให้มันสืบเนื่องกันต่อไปครับ
โอเค มาดามจ้า Terima kasih ผอมากๆเลยค่ะ Terima kasih นะจ๊ะผอมาจากมันเนาะ อาลัวส้มแขก sedap sungguh แล้วก็มาดามด้านะคะ วันนี้นะคะพาให้ทุกคนมารู้จักกับอาลัวนะคะ จะเป็นอาลัวส้มแขกค่ะเซบลูโกอาลัวรสส้มค่ะแล้วก็อาลัวรสสตรอเบอรี่ค่ะวันนี้มาดามด้าก็จะติดต่อมาดามด้ามาต่อไปดูบ๊ายบาย